เราเข้ามาช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ กับ Speed Channel True Vision เจ็ดสิบสอง นะครับ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ถึง เก้า แปด เอส เอ็ม เอส สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง พิมพ์ สี่ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ ขอขอบคุณครับ น้ำมันเครื่อง พี ที ที Dynamic Super Common Rail Performa Racing Synthetic Performa Super Synthetic จาก Blue Innovation ครับ
อืม
ต่อเลยดีกว่า เอส
อ่ะ
เอ็ม เอส
ครับผม
เอาว่ากัน เอส เอส ต่อเลยใช่ไหม
ครับ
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 งบสามแสนห้าอยากได้รถเจ็ดที่นั่งช่วยแนะนำด้วยครับกำลังดูซาฟิล่าอยู่จะเอามาติด แอล พี จี
อืมโซฟิล่าวันนี้เหรอ
ครับ
จะดีแล้ว นะ
<laughs> จะดีเลย
สามแสนห้าฮะ
นั่น
นะ
สามแสนห้า
สามแสนห้าไปอะไรได้อีกเทียบสามแสนห้าก่อน
ถ้าพี่ถ้าเป็นพี่โบ๊ทเนี่ยแนะนำอวันซ่าแน่นอนเลย
นะ
นะ
<laughs> ฮะ
สามแสน
จริงๆเป็นรถที่โอเคนะวันซ่า
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่โอเคผมว่าก็
ครับ
ดีนะ
อืม
สามแสนห้าอวันซ่าได้มีมีตัว
ได้
ฮะ
ไหนอีกเจ็ดที่นั่ง เจ็ดที่นั่ง
ก็อาจจะได้ เอ พี วี ตัวแรกซูซูกิแต่ก็ลดน้อย
รถหายาก
น้อยอ่า
อ่าใช่
ก็จะไปกลุ่ม
เจ็ดที่นั่ง
ก็จะเจอเป็น
เป็นเกียร์เป็นอะไรอย่างนั้นแล้ว ใช่ไหม
ก็ ก็ไม่ได้นะ
ได้ไหม
ราคา
ไอ้คานิวัล
คานิวัลใช่ไหมฮะ
คานิ
ตัว
อ่า
วัลเอาคานิวัลถ้าคานิวัลได้แต่ว่า
แรกอะ คานิวัลอะอืม
สูสีอ่าฮะ
แต่ว่ามันก็โอ้โหกลายเป็น body ใหญ่แล้วก็เครื่อง
แต่ว่าคันผิดกันเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ปี
นี่อะไร
ถ้างั้น
ฮะ
ถ้าเกิดต้องเล่นไอ้เจ้าซาฟิล่านะผมก็ว่าณวันนี้
ครับ
ค่อนข้างลงตัวกว่านะสำหรับอวันซ่านะ
ครับ
นะ
ครับ
นะ
แล้วปีคนละเรื่องกันอะไรก็คนละเรื่อง
ฮะ
ปีปีใหม่กว่า
ใช่ครับ
ครับ
พื้นฐานตัวรถถามช่วงล่างสู้ได้ไหมสู้ไม่ได้ครับ
อ่ะโอเค
สู้ไม่ได้แน่นอนซาฟิล่าดูช่วงล่างเด่น
ต้องยอมช่วงล่างช่วงล่าง
ครับ
เรื่องเรื่องของรูปแบบการพับเบาะภายในก็ดี
ดีเกาะถนนดี ครับ
นะครับพื้นฐานของซาฟิล่า มีขนาดความยาวของตัวรถรวมใกล้เคียงรถเก๋งแต่ว่าจัดสรรพื้นที่ภายในดีนะครับ
ครับ
ครับ
ตัวเบาะที่พับแล้วก็ช่วงวางขาของแต่ละที่นั่งอพอมาอวันซ่ารูปทรงกับโครงตัวรถที่มี ช่วงล่างแบบมีชัสซี
อืม
คล้ายๆ
ก็แหมซาฟิล่าออกใหม่คันเท่าไหร่อะตอนออกทีแรก
ขึ้นล้านนะ
ราคาหลักล้านนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่อย่างอวันซ่านะ
ฮะ
อ่าฮะ
พูดถึงอะมันก็เลยต้องแตกต่างกันนิดนึงอ่ะ
ฮะ
อืม
ต่อ
ซึ่งซึ่งพอลักษณะของช่วงล่างแบบนี้อวันซ่าอาจจะเป็นรองเรื่องลักษณะการทรงตัวแต่อายุ เรื่องของการดูแลรักษาต่อระยะทางแล้วต่ำกว่านะ
ครับ
ครับ
ถ้าเน้นการใช้งานเพื่อที่จะเดินทางนั่งโดยสารแล้วก็ปรับเบาะ บรรทุกน้ำหนักรับน้ำหนักได้ดีกว่า
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ถ้าเกิดจะใช้งานในรูปแบบอื่นสำหรับตัวบรรทุกสัมภาระอันนั้นก็ ในงบนี้เล่นได้ก็ดูน่าน่าเล่นกว่า
ครับ
ดูแลง่ายกว่า
อืม ฮะหรือจะเพิ่มงบอีกอีกสักนิดนึงไม่มากเท่าไหร่นะครับเก็บตังค์นานนิดนึงก็เอารถใหม่ไปเลย Avanza ตัวใหม่ตัวเริ่มต้นเนี่ยถูกกว่ารุ่นเดิมเพราะเป็นสเปคน้ำมัน อี ยี่สิบ
อืม
อืม
นะฮะก็จะถูกก็จะถูกกว่าเดิม
ตอนนี้เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
ฮะ
รู้สึกจะ
ไม่แน่ใจราคารถใหม่ฮะ
อยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดตัวเริ่มต้นห้าเก้าหรือว่าประมาณเนี่ยต้นๆนะฮะครับ
เกือบ ห้าปลายใช่ เพราะลงลงมาจากเดิม
ใช่ครับตัวตัวเริ่มต้นจะถูกกว่า
นะครับ ครับ
เดิมนะฮะ ข้อนี้ครับจะซื้อ Trailblazer เนี่ยจะเอาโฉมไหนจะเอาซีรีส์จะเอารุ่นย่อยรุ่นไหนดีระหว่างรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางและรุ่นรุ่นท็อป
ตอนนี้เนี่ยจากที่เราดูสเปคกันรุ่นเริ่มต้นก็คือเครื่องยนต์
ฮะ
สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ manual
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็ไล่ขึ้นมาในรุ่นกลางเอง ก็จะเป็น
ฮะ
แอล ที
ครับ
มีสองพันแปด เกียร์ออโต้
ฮะ
แล้วก็รุ่นท็อปเลยที่เป็น สองพันแปด แอล ที แซด
ครับ
เป็น สองพันแปด ออโต้เหมือนกัน
ออโต้
ครับ
ความแตกต่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อปก็คือพวก ระบบความปลอดภัยทั้งหลาย ระบบช่วยการทรงตัว
ครับ
ระบบที่เป็น Active Safety นะครับ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างของสองรุ่นนี้เนี่ยถามว่าถ้าวางงบแล้วก็ต้องการรถเกียร์ออโต้เทียบรุ่นกลางกับรุ่นท็อปแล้วเนี่ย รุ่นท็อป ดูน่าสนกว่าเยอะนะ
ประมาณล้านสามใช่ไหมครับ
ใช่
ฮะ
ดูน่าสนกว่าเยอะนะ
ครับ
ในแง่ของอุปกรณ์ที่โอ้โหมาครบชุดใหญ่มาก
จ่ายเพิ่มอีกไม่มากอ่าฮะ
คุ้มกว่า
คุ้มกว่า
ครับ
ได้ช่วยการทรงตัวอี
ครับ
เอส ซี
อืม
ฮะ
ได้ระบบที่เป็น Hill Assist ช่วยเวลาขึ้นทางลาดชัน ได้ Hill Descent Control ควบคุมความเร็วเวลาลงทาง
ครับ
ครับ
ลาดชัน ได้ระบบ Brake Assist
ครับ
Panic Brake โอ้โห ได้โอ้โหเยอะมาก
เขาจัดเต็มอยู่แล้วอ่ะ
full option
Full Option ใช่
จริง
ฮะ
Hydraulic Brake Fade โอ้โห
ครับ ฮะ
ก็คือมันเป็นระบบที่เทียบชั้นได้กับ เอส ยู วี ที่ราคาหลัก สาม ล้านขึ้น
ๆถูกครับ
ครับ
นะครับ แต่ว่าอยู่ในคลาสรถที่
อืม
ราคาห่างกับตัวกลางไม่เยอะ ผมว่าคู่นี้พอเทียบคนมองเกียร์ออโต้แล้วเนี่ย น่าจะไปในตัวรุ่นท็อปนะ
ฮะ น่าสนใจคือตัวเริ่มต้นเลยคือตัวไม่ถึงล้านหนึ่งนะครับตัว สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาเนี่ยงบไม่ถึงล้านหนึ่ง
แต่มีแต่เกียร์ธรรมดาดิ
ใช่กับตัวท็อปไปเลย
อ่า นะ
ดันกันสองอ่าฮะ
คือถ้าเอาถูกเอาถูกก็เป็นเกียร์ธรรมดาไป
ใช่นะฮะ
แต่
ครับ
เกียร์ธรรมดาดูน่าสนนะ ดูสเปค ดูกำลังกับราคาละ
เทียบกับราคาแล้วนะ
ใช่
เทียบกับราคาแล้วน่า
น่าน่าจะขับ
ฮะ
สนนะ
สนุกนะ
เพราะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างรองรับแล้วในเรื่องของโครงสร้างตัวถังที่ถ้าเทียบความกว้างแล้วตอนนี้ผมถือว่าเป็นกว้างที่สุดมีความกว้างของช่วงห้องโดยสารกว้างสุดในบรรดา
ครับ
พี พี วี ด้วยกัน
ตอนนี้
แต่
อ๋อ
ถ้าถ้าดูถ้าดูมิติเฉพาะที่เป็นสเปคมิติรวม
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
กว้าง
ฮะ
ยาว สูง แล้วก็ฐานล้อเนี่ย
ครับ
นี่คือสี่อันเนี่ย ยาวสุดเลยนะ ในตลาด พี พีวี
อืม
ในบ้านเราตอนนี้
เด่นมากๆในเรื่องพิกัดนะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของตัวดิสเบรกสี่ล้ออันเนี้ยเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์สำหรับรถในกลุ่มนี้
อ่าฮะ
อืม
นะครับที่ที่ใส่มาให้รุ่นรุ่นเริ่มต้นก็ได้อานิสงส์ไปด้วยเพราะว่า
ครับ
ก็ได้ดิสสี่ล้อเหมือนกัน
เป็นเป็นพื้นฐานแล้วก็ในการพัฒนาในรุ่นบนๆที่มีระบบความปลอดภัยอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเข้ามาในในส่วนของระบบเบรกเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบเบรกแบบดิส
อ่าฮะใช่
เพราะมันจะได้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพของระบบ
อืม
นะฮะครับ ก็ถือว่ารุ่นเริ่มต้นกับรุ่นบนน่าสนใจมาก
น่าสน อ่าถ้าเกิดมองหาเกียร์ธรรมดาในงบเริ่มต้นกับรูปแบบการใช้งานแบบเจ็ดที่นั่งแบบนี้ก็เอาเริ่มต้นไปเลย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าราคาเทียบกันในท้องตลาดแล้วก็ถือว่าโอเคในขนาดมิติตัวรถกับช่วงล่าง
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดมองรุ่นกลางก็เอาท็อปดีกว่าครับคุ้มกว่า
ครับผม
ครับ
อืม
อ๋อมีอะไรอีกไหม
ข้อนี้ครับเขาถามว่า Mazda สอง นะครับ Chevrolet Sonic และ Kia Picanto นะครับจะเลือกอะไรดี ให้เลือกนะครับ
มาด้าสองเหรอ
อืม ครับ
เกียร์พิกันโต้กับโซนิก
สอง ฮะฮะ Sonic ด้วยสามคัน
อืมเปรียบเทียบได้ ชนคลาสกันเลย
<laughs> ฮะ
พิคันโต้เนี่ยสวยนะ
ครับ สวยฮะ
ดูน่าดูชอบแล้วก็ดูน่าสนใจมากเรื่องของดีไซน์วัสดุภายนอกติดที่เกียร์มันอะ
ครับ
<laughs> นะ พอเราใช้เสร็จแล้ว
ระบบเกียร์ใช่
อืม
ได้ทดลองปุ๊บแล้วติดเรื่องของอัตราทดเกียร์ครับขับในช่วงภายในเมืองการตอบสนองช่วงจังหวะออกตัวดีแต่พอเร่งต่อเนื่องหรือช่วงจังหวะเดินทางไกลรอบสูงไป
ครับ ครับ ครับ
มีผลกระทบกับอัตราสิ้นเปลืองพอสมควรแล้วก็ช่วงอัตราเร่งต่อเนื่องเวลาอย่างที่บอกเวลา เจ้าเกียร์สี่ speed ลูกนี้ทำงานยังมีจังหวะที่รู้สึกว่า ไม่ค่อยสัมพันธ์กับการขับบ้างในบางจังหวะ
ครับ
แต่ว่าการวาง
อืม
option ราคาแล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูน่าสนใจถ้าเน้นการใช้งานในเมืองดูดูโอเคเลย
แล้วก็รับประกันตัวรถ
ครับ
ห้าปี
ห้าปีเลย
ห้าปี ห้าปีนะครับพอเทียบ
ครับผม
Mazda สองกับ
ฮะ
Sonic เนี่ยคู่นี้ฟัดกันตรงๆเลยนะเพราะเป็นพิกัด
ครับ อืม
พันสี่
ครับ
เดียวกัน
นะครับ ใน กลุ่มของเครื่องยนต์ลักษณะของ พันสี่ กับ พันห้าร้อย
ครับ
นะครับของ Mazda สอง คู่นี้ดูดูสูสีแต่ว่า
อ๋อ
Sonic ยังไม่ได้ลองอะดิแต่
ใช่
ดูมิติของ Sonic กว้างแล้วก็ยาวกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอา
ฮะ
Sonic เข้ามาเทียบขอลองก่อนแล้วกัน
ครับ
ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
นะ ยังไม่ได้ลองครับ
อืม
แล้วก็จะเอาสเปคเครื่องยนต์ตัวไหนจะเอาพันสี่เทอร์โบเข้ามาด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
นะฮะหรือจะเอา
แต่ตัวมาโชว์ไม่มีโบอ่ะ
พันสี่ปกติ
ยาก
ครับ
<laughs> ตัวมาโชว์ไม่มีโบ
ครับอืม
อาจจะไม่มีโบมานะ
ฮะ อาจจะบ้านเรานะฮะครับอืม
เออก็เลยเดี๋ยวรอดูสเปค
ไม่รู้เป็นอะไรนะบ้านเรามันชอบหายไปนะไอ้ของมันมันอย่างนี้นะ
นะ
ไอ้นะ
ฮะ
น่าเสียดายนะ
โอ้ย
ครับ
รถในตลาดอเมริกาถือว่าเป็นรถ compact ที่แบบจี๊ดมากเลยนะโอ้โห
ถูกครับ ใช่ จี๊ดจ๊าดเลยใช่ฮะ
ครับ
อ่า
อืม
พอถึงบ้านเราแล้วมันหายหมดไม่รู้ทำไม อืม
อ่า
แถมอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันครับ
ติด Fortuner หน่อยไหมเนี่ย
ฮะ
Fortuner ขับสี่
ถัดไปครับ
ดันรางยกหัวฉีดแล้วทำอะไรดีครับอยากจี๊ดจ๊าด
โอ้โห
นี่ทำครบแล้วใช่ไหมไอ้ที่ว่าเมื่อกี้ไอ้พ่วงกล่องดันรางอะไร
<laughs> ยังจะจี๊ดอีกเนี่ย
ก็อาจจะต้องใส่เทอร์โบที่ทำลมได้มากขึ้น
ความจริงนี่ทำทำไปแล้วนะดันรางยกหัวฉีดแล้ว
ก็คือเปลี่ยนเทอร์โบเลย
ฮะ
ยกหัวฉีดนี้แสดงว่าก็มีกล่องแล้ว
น้ำมันมาละ ครับ
ตอนนี้ที่ยังขาดอยู่อย่างเดียวคือรอพังอย่างเดียวนะ
เหรอ
เออฮะ
คือถ้าเติมมาอีกเนี่ย
ครับผม
เติมเทอร์โบไอ้นี่ก็ต้อง
ไม่เหนียวอ่ะ
ต้อง
เขาจะเขาอยากให้จี๊ดนี่คือ
เนอ
อ่าฮะ
มันจี๊ดเหมือนไม่ใช่วิ่งจี๊ดมันจะจี๊ดขึ้นเนี่ยตอนพังอ่ะ
ฉีด
มันจี๊ดขึ้นหัวเลยนะตอนพังเนี่ย
คือ คือดีเซลที่โมเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าใช้เทอร์โบเดิมได้แล้วแรง พอละไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาละ
อืม อ่าฮะ
ไม่คือคือพอเป็น Fortuner แล้วอยากให้ดูตัวเองอย่างหนึ่งด้วยว่าจะไปไล่วีโก้เนี่ย
ครับ
เกียร์ครับของตัวเองเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed
ครับ
แล้วพอแรงม้าทะลุขึ้นไปปิ่มสองกว่าๆแล้วเนี่ย พังนะครับเกียร์พังแล้วก็
ครับ
เกียร์พัง
เครื่องก็ใกล้ที่จะพังด้วย
ครับ
โหมันแบบมันตามมาเยอะอะถ้าเกิดเอาเอาแบบแรงพอขับสนุกขับมันแล้วก็ แรงกว่า Fortuner ทั่วไปพอแต่ว่าอย่าไปถึงขั้นไล่วีโก้เลยครับ
อืม
<laughs> วีโก้เกียร์ธรรมดาเขาแซดกันแบบโอ้โห
น้ำหนักรถก็ผิดกัน
รถเก๋งยังไม่สู้เลยครับตอนนี้เนี่ยรถเก๋งเทอร์โบโอ้โหไปก่อนเลยครับพี่
ใช่ ก็ทั้ง Fortuner ทั้งรถเก๋งอะครับทุกวันนี้เจอนี่ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะไปแหย่ไม่ได้เลยนะ
ฮะ นะฮะใช่ฮะ
โอ้โหไล่ไม่เลิกเลยแล้วแรงด้วย
หลายคน หลายคนขายเซฟิโลขายซีวิกแล้ว
ครับอืมผมเจอมาเยอะแล้วใช่
ออก common rail กันแล้ว
เยอะแยะไปเดี๋ยวนี้รถ
ครับผม
โอ้ไม่ไหวจริง
กระบะนี่
ครับ
น่ากลัวแรงแรงเยอะเลยครับ
ๆฮะโอ้โหอ่ะมัน
ครับผม
อ่ะ
กันเลยเวลาหมดเวลาแล้วครับ
ครับ ฮะ
คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็ชมกันได้ครับสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับกับพวกเรา
ครับ
Speed Talk วันนี้พวกเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ